ระยะทางวิ่งจริงของรถ EV เชื่อถือได้มากแค่ไหน ทำไมตัวเลขถึงไม่ตรงเวลาขับจริง สนับสนุนโดยโซคูฟิล์มผู้นำฟิล์มเซรามิกมืดนอกสว่างใน ทำไมระยะวิ่งรถ EV จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ คนซื้อรถ EV ส่วนใหญ่มักจะดูจากตัวเลขระยะทางเป็นหลัก เช่น 500 กิโลเมตร 700 กิโลเมตร ทำไมเวลาขับจริงเหลือแค่ 350 ถึง 400 กิโลเมตร ตัวเลขที่เราเห็นตามสเปคคือค่ามาตรฐานจากการทดสอบในห้องแลบ ก่อนอื่นเรามารู้จักค่ามาตรฐานของการทดสอบระยะทางกันก่อน 1. NEDC เป็นมาตรฐานยุโรปใช้ตัวเลขสูงเกินจริง เช่นที่บอกว่า NEDC 500 กิโลเมตร ขับจริงอาจเหลือแค่ 350 2. WLTP มาตรฐานใหม่ของยุโรปใช้จริงได้มากกว่า มีทั้งวิ่งในเมืองและนอกเมือง เปิดแอร์เร่งความเร็ว ถ้า WLTP 500 กิโลเมตร ขับจริงอาจได้เพียง 430 ถึง 460 กิโลเมตร 3. EPA คือมาตรฐานของสหรัฐอเมริกา โหดสุดและใกล้ความจริงที่สุด ถ้า EPA บอกว่า 500 กิโลเมตร ขับจริงอาจได้ 480 กิโลเมตร แล้วปัจจัยที่ทำให้ระยะทางจริงไม่ตรงกับสเปค ความเร็วที่ขับถ้าเกิน 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปทำให้แบตหมดเร็วขึ้น ถ้ามีการเปิดแอร์หนักทางลาดชันหรือขึ้นเขา น้ำหนักที่บรรทุกทั้งคนและสิ่งของ การขับเร่งหรือเบรกตลอดหรือระหว่างรถติดทั้งหมดเป็นปัจจัยในระยะทางจริงที่ไม่ตรงกับสเปค สรุปส่งท้ายแบบจำง่ายๆนะครับ ถ้าเจอค่า NEDC ให้หักทิ้ง 20-30% ถ้าเจอ WLTP ให้หักทิ้งประมาณ 10-15% ถ้าเจอ EPA ให้เชื่อถือได้เกือบเต็ม เวลาซื้อรถ EV อย่าดูแค่เลข แต่ต้องรู้ว่ามาตรฐานมาจากตรงไหน สุดท้ายระยะทางไม่ใช่เรื่องโกหก แต่มันคือการทดสอบในห้องควบคุมทุกอย่างให้เหมาะสม แต่ในชีวิตจริงเราอาจจะเจอทั้งรถติด ฝนตกขึ้นเขาเปิดแอร์ ดังนั้นก่อนตัดสินใจซื้อ ควรดูรีวิววิ่งจริงเทียบด้วยเสมอครับ ถ้าคุณเห็นรถ EV คันไหนวิ่งได้ 500 กิโล อย่าเพิ่งเชื่อแบบเต็มร้อย ให้ดูด้วยว่าตัวเลขนั้นมาจากมาตรฐานอะไร ถ้า NEDC หักไว้ก่อนเลยครับ 20-30% ถ้า WLTP สามารถเชื่อถือได้แบบกลางๆ แต่ถ้าเป็น EPA ถือว่าใกล้เคียงความจริงที่สุดเลยนะครับ สุดท้ายในระยะที่เขาเขียนวิ่งจริงมันไม่ได้โกหก แค่ให้รู้ว่าอิงจากมาตรฐานอะไร และในการขับขี่จริง มันมีตัวแปรเยอะกว่านั้นมาก ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เพื่อให้ YouTube ส่งคลิปแบบนี้ให้คนอื่นดู แล้วคอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่าเคยเจอระยะวิ่งจริงต่างจากสเปคกันแค่ไหน ถ้าอยากรู้เรื่อง EV แบบเจาะลึกแบบง่ายๆ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง TOPMAN ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ